แนวของเศษส่วนบ้างนะลูก ในแนวเศษส่วนนี้ย้ำนะลูกตรงนี้ดูดีๆว่า มันไม่ได้มีลบนะลูกตรงนี้ไม่มีลบนะ ไม่มีลบ ดังนั้นคำตอบเรา คำตอบ ก็จะ ไม่ต้องใส่ลบ เพราะครูเห็นหลายคนไม่มีลบลูกพยายามที่จะใส่มาซึ่งมันผิดนะคะ อ่ะ เวลาลูกทำอย่างไร เรามาดูนะลูก ให้ลูกแยกเศษ กับแยกส่วนออกมาตั้งหาร นะ โดยลูกนำเศษมาก่อนคือ 16 ตัวนี้ ลูกหารด้วยอะไรล่ะ เลขคู่เลข2นะลูก 2 8 16 ต่อไป 2 4 8 ต่อไป 2 2 4 ซึ่งแยกได้ 4 ตัวนะ ต่อไปมาทำการแยกตัวส่วนซึ่งเป็น 25 25 แม่อะไรหารได้ 5 คูณ 5 โอเค ทีนี้สังเกตว่าตัวเศษกับตัวส่วนที่ปรากฏขึ้นตรงนี้ของเรา นะคะ ตัวเศษกับตัวส่วนของเราที่ปรากฏขึ้น ผลปรากฏว่าจำนวนมันไม่เท่ากัน นะ จำนวนตัวที่ออกมาไม่เท่ากัน จำนวน ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน ดังนั้นต้องทำยังไง ต้อง จัด ให้ เท่ากัน ในกรณีที่เท่ากันลูกก็จับคู่เศษกับส่วนได้เลยนะคะ จับคู่เศษส่วนก็ต้องตอบในรูปของเศษส่วน แล้วจับอย่างไรที่ให้มันเป็นเหมือนกัน ลูกสังเกตอ่ะ ตรงนี้2คูณ2ได้4 2คูณ2ได้4นะ2คูณ2ได้4ตรงนี้ สังเกตที่ออกมามันมีอยู่2ชุดนะคะลูก มันมีอยู่2ชุด เดี๋ยวกูเลื่อนมาหน่อยนะ มันมีอยู่2ชุด ใช้คนละสีดีกว่านะ มันมีอยู่2ชุดนี้ สังเกตว่า ซึ่งทำไมต้องจัดเป็น2ชุดล่ะ ลูกก็ต้องมาสังเกตตรงนี้ว่า ตัวส่วนนี้มันมีเพียง2ตัว แต่ตัวเศษมันมีถึง4ตัว ซึ่งมันไม่ จับคู่กันไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลยจับเป็นชุด2ตัวเพื่อจะได้จับกับตัวส่วนนี้ได้นั่นเอง ดังนั้นจับแล้วเราต้องคูณให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะได้4 2คูณ2ตัวนี้ก็จะได้4ซึ่งเราจะได้ออกมาใหม่ก็คือ คู่นี้ตัวเศษตัวนี้ เราก็มาจับกับตัวส่วนตัวนี้นะคะลูก จับกัน โอเค ต่อไปมาอีกดูอีกตัวเศษตัวนี้ ตัวเศษตัวนี้จับคู่กับตัวส่วนตัวนี้ อันนี้เราก็จะได้อีกคู่หนึ่ง ทีนี้เวลานำมาเขียนหลายคนจะเขียนผิดพลาด เวลาเขียนเราก็ต้องเขียนประกอบไปด้วยทั้งเศษและส่วน นั่นก็คือเศษ4ส่วน5คู่ที่1คูณกับเศษ4ส่วน5คู่ที่2ซึ่งตรงนี้ไม่มีลบก็ต้องไม่มีลบในการเอามาเขียน ไม่ต้องเอาลบมาพิจารณา ซึ่งสังเกตว่าเศษ4ส่วน5มาจากนี่คือตัวเศษนี่คือตัวส่วน คู่แรก นี่คือตัวเศษนี่คือตัวส่วนคู่ที่2นะคะ ซึ่งออกมาเพียง2ตัวนะคะ จะออกมาเพียงตัวนี้กับตัวนี้2ตัว นั่นหมายความว่าออกมาเพียง2ตัว คือ คูณได้คูณกัน2ตัว เลข2ตัวนี้2ก็จะกลายเป็นเลขชี้กำลัง แต่ย้ำในเรื่องของการเขียนเลขยกกำลังนะลูก เศษ4ส่วน5ต้องครอบวงเล็บนะลูก ทั้งหมดยกกำลัง2 2ตัวนี้ก็มาจาก2ตัวตรงนี้นะลูกนะคะ มาจาก2ตรงนี้ ให้ลูกเข้าใจไว้ด้วยนะ โอเคนะลูก ข้อนี้ก็จะตอบได้แบบเดียวเพราะมีเพียงคู่เดียวนะ